สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ นี่เลย หอประชุมมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นำคาราวานตรวจสุขภาพฟรีมาบุกกันที่มธรรมศาสตร์แล้วค่ะ ใครนะคะที่อยากตรวจสุขภาพฟรีตามเรามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดินขึ้นไปที่ชั้นบนนะคะ ก็จะเจอกับป้าย backdrop สุขภาพดีกทมพรีเซนเตอร์มอเตอร์แลมนะคะหนึ่งช็อตค่ะ ค่ะ แล้วก็วิ่งเข้าไปในนี้ค่ะ อ่า นี่นะคะก็หน้าม้าของเราเองค่ะ มาโบกมือ bye bye นะ อ่านี่ค่ะ จุดที่หนึ่งลงทะเบียนรับคิวนะคะ ก็มีพี่ๆเนี่ยคอยแจกคิวอยู่ที่ด้านหน้านะคะ เมื่อมาถึงค่ะ นี่นะคะ จุดที่สองก็จะเป็นวัดความดันแล้วก็มีน้องๆนะคะ สอบถามประวัติแล้วก็เช็คนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะหูผู้คนเยอะกันมากเลยค่ะอ่าได้รับคิวแล้วนะคะ ก็ไปค่ะ ไปรอคิวกันค่ะ อยากบอกว่าผู้คนล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะน้องๆนะคะ น่ารักจริงๆอ่าอ่าอ่ามีแจกขนมฟรีด้วยนะคะ ใครที่เจาะเลือดเสร็จแล้วก็รับยูโรกลับบ้านไปเลยค่ะอ่ะขอคนละหนึ่งแชะนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มอ่าสวย
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันจุดเจาะเลือดหรือว่าจุดห้องแลบนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีเขาเรียกว่าสิ่งส่งตรวจหลากหลายเลยค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่จุนกับน้องเมย์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จุนนะคะ จากห้องเจาะเลือดโรงพยาบาล ratchaphiphat ค่ะ
ค่ะ เมย์นะคะ เป็นนักเทคนิคการแพทย์ค่ะ เจาะเลือดจากราชพิพัฒน์ค่ะ
มีเจาะเลือดนะคะ ตรวจความเข้มข้นของเลือดค่ะ แล้วก็จะมีตรวจไขมันถ้าถ้า
คนที่อดอาหาร
ผู้ป่วย ค่ะ ก็จะมีตรวจไขมันเบาหวาน แล้วก็ดูไตนะคะ แล้วก็จะมีตรวจ เอช ไอ วี สำหรับผู้ที่ต้องการนะคะ
ก็คือสามารถเลือกฟังก์ชันได้ว่าเราอยากตรวจอะไรแบบ
ใช่ใช่ก็คือ ใช่ก็จะก็คือจะมาจากจุดคัดกรองจะจะคอย counseling คนไข้ก่อนว่าอยากตรวจไหมอะไรไหมค่ะ
ต้องการอะไรบ้าง
แล้วก็จะมีตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก แล้วก็มีตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ค่ะ แล้วก็ส่วนแล้วก็จะมีตรวจน้ำตาลปลายนิ้วของเราก็จะคือทราบผลภายในวันนั้นเลย
อ๋อก็คือถ้ามาตรวจวันนี้ก็คือทราบผลวันนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้คือแค่เจาะเลือดแล้วรู้ทุกอย่างเท่าที่เมื่อกี้พี่จุ๋มแจ้งเลยใช่ไหม
ใช่ตาม
ตามโปรแกรมของช่วงอายุแต่ละอายุ
โปรแกรมตรวจสุขภาพ ค่ะ ตรวจสุขภาพ
งั้นสัมภาษณ์นิดนึงว่าระหว่างน้องเมย์กับพี่จุ๋มใครเจาะเลือดเจ็บกว่ากันคะยกมือขึ้นเลยค่ะอ๋อไม่มีเจ็บไม่เจ็บทั้ง
เบาเบา
ไม่
คู่
มาก
ไม่เจ็บเลยค่ะ เจาะจบ
อ่าเจาะจบก็คือจึ๊กเดียวผ่านเรียบร้อยเลย
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สำหรับคนที่กลัวเข็มนี่มีอะไรฝากบอกนิดนึง
หลักก่อนคือถ้าหากผู้ป่วยที่ที่มาเจาะเลือดแล้วมีความกลัวนะคะ ก็เราก็จะพูดคุยกับคนไข้ แล้วก็พยายามพูดคุยให้คนไข้ผ่อนคลายแล้วก็
คือเราไม่ได้ดุเลยเนาะ
ใช่แล้วก็จะให้กำลังใจค่ะ ให้ให้คนไข้ แบบสนใจในจุดอื่นแล้วไม่ต้องมามาใน
โฟกัส
ใช่ แล้วก็ แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ <laughs> ค่ะเจ็บนิดเดียวค่ะ
นิดเดียวเจ็บแป๊บเดียวนิดเดียวเท่านั้น โอเคงั้นเดี๋ยวเราบอกมือให้กล้องหน่อยนะคะ โอเคขอบคุณพี่จูนกับน้องเมย์มากเลยนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือจุดเจาะเลือดจากห้องแลบนั่นเองค่ะใครสนใจนะคะก็อย่างที่บอกว่าพี่ๆเนี่ยเจาะไม่เจ็บแป๊บเดียวนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันนะคะ
นี่นะคะก็บรรยากาศภายในงานค่ะ อย่าบอกว่าพี่ๆเนี่ยมากันเยอะมากๆเลยทั้งพี่ๆแล้วก็น้องๆนักศึกษานะคะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือจุดที่เจ็ดนะคะจุด exit นั่นเองค่ะแต่ exit ที่ว่านี่ไม่ใช่จุดสุดท้ายหรือว่าจุดทางออกนะคะมันคือจุดอะไรเดี๋ยวเราจะไปถาม พี่ดวงคนสวยนะคะพยาบาลประจำโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นั่นเองค่ะตามไปเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ดวง อ่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันหน่อยเนาะ
ค่ะพี่ดวงนะคะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะตรงจุดนี้จะเป็นจุด exit นะคะที่ไว้ให้คำแนะนำเวลาที่ผู้รับบริการนะคะมารับบริการตรวจสุขภาพเราจะให้คำแนะนำแล้วก็ประเมินภาวะสุขภาพเพื่อที่ให้คำแนะนำว่าเขาต้องไปทำอะไรต่อนะคะก็จะมีมาดูว่าคนไข้มีความเสี่ยงด้านไหนนะคะช่วงอายุเท่าไหร่ต้องตรวจเอ็กซเรย์หรือก็คลื่นไฟฟ้าหัวใจต่อไหมหรือ
พอดีบางคนเขาอาจจะไม่มั่นใจใช่ไหมว่าเราตรวจอะไรได้บ้างก็มาถามปรึกษาพี่ดวงได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ คือคือเราจะมีเราจะมีรายการตรวจตามช่วงอายุอยู่แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะเอ้ยไม่ได้ดูข้อมูลว่าเราตรวจได้ไหมหรือว่า
บางคนอาจจะมีความกังวล
ใช่หรือถ้าหากว่าใครมีความกังวลต้องการที่จะขอตรวจเพิ่มเติมที่มากกว่าช่วงอายุเราก็สามารถที่จะประเมินแล้วก็ส่งไปตรวจตามจุดต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดบริการคืนข้อมูลการตรวจสุขภาพนะคะคือเราจะให้คำแนะนำว่าคนผู้มารับบริการตรวจสุขภาพนะคะสามารถขอคืนข้อมูลสุขภาพได้ทางด้านไหน
อืม เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเหรอคะพี่ดวง
อันนี้จะเป็น ไลน์ Official ของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะ ผู้รับบริการสามารถ add ไลน์เพื่อขอขอข้อมูลการตรวจสุขภาพหรือสามารถที่จะปรึกษาปัญหาสุขภาพกับคุณหมอคุณพยาบาลนักบริการสาธารณสุขซึ่งเป็นแอดมินของเรานะคะประจำการให้คำแนะนำ
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
อยู่หลังบ้าน standby รอเลย
ใช่เลยค่ะเป็นระบบหลังบ้านของเราที่มีคุณภาพมากค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือแอปหมอกทมนะคะเราสามารถที่จะ โหลดแอปหมอกทมเพื่อดูข้อมูลการตรวจเลือดผลตรวจต่างๆที่เราตรวจกับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์หรือโรงพยาบาลในเครือสำนักการแพทย์ สิบสอง โรงพยาบาลได้เลยนะคะหรือถ้าหากว่าเราต้องการจะปรึกษาคุณหมอก็สามารถปรึกษาผ่านทางช่องแชทของแอปหมอกทมได้เลยค่ะข้อมูลการตรวจสุขภาพของวันนี้นะคะ จะไปลงสมุดในลงสรุปในสมุดสุขภาพในแอปหมอกทมให้ด้วยค่ะ
อ่าก็ถือว่าครบจบที่เดียว
ใช่ค่ะ
ตอบทุกข้อสงสัยของทุกคนเลยกับพี่ดวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาตรวจสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ดวง อ่าแล้วจุดต่อมานะคะก็คือจุดที่เก้าหรือว่าพบแพทย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าพบแพทย์เนี่ยคุณหมอเนี่ยรับ รับบทบาทในภาพไหนหรือว่าให้บริการในด้านอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณหมอโดยตรงกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อไต่ครับ
รบกวนถือให้เลยนะคะ
ครับก็มาประจำหน่วยตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็ อ่าคอยให้คำปรึกษาในกรณีที่อ่ามีคนไข้คนไหนที่ทำการตรวจสุขภาพทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับแล้วก็เจอว่ามันมีความ ดูได้ครับต่อปิดชื่อนิดนึง
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวต้องช่วยปิดให้
นะครับ ใช่อันนี้คือลักษณะของกราฟที่มาจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับเราก็จะคอยดูว่าถ้าเกิดคนไข้ท่านไหนพบว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจมีความผิดปกตินะครับก็จะส่งมาพบหมอนะครับ หมอก็จะทำการประเมินเบื้องต้นนะครับดูว่าความผิดปกติเนี่ยมันเป็นอันตรายหรือว่าไม่เป็นอันตรายนะครับถ้าเกิดว่ามันอันตรายยังไงเนี่ยหมอก็จะแนะนำว่าให้รีบไปตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วมันไม่ได้มีไม่ได้มีอันตรายอะไรคนไข้จะได้สบายใจ
อ่าเราสามารถสอบถามเรื่องอื่นได้ไหมอย่างเช่นเจ็บคอไม่สบายเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
นะครับ อ๋อ ก็ถ้าปกติถ้าเกิดมีปัญหาสุขภาพที่คุณพยาบาลแนะนำว่าให้มาพบเพาะหมอครับก็จะส่งมาปรึกษาตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สบายยังไงต้องการตรวจละเอียดหมอแนะนำว่าเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลจะได้เช็คแล้วก็ตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งครับผม
ก็จะได้ครบวงจรเนาะ
ใช่ครับ
แล้วจากที่มาตรวจเนี่ยค่ะมีใครเป็นโรคร้ายแรงหรือว่าดูน่าเป็นห่วงบ้างไหมคะสถิติวันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ถ้าวันนี้เนี่ยตรวจไปประมาณแบบที่มีที่มีคนมาปรึกษาเนาะประมาณแบบยี่สิบกว่าคนแล้วก็คือไม่ไม่มีเลยที่เป็นอันตรายหรือว่ามีภาวะฉุกเฉินเร่งด่วน
ก็คือก็อัตรายังอยู่ในเกณฑ์ดี
นะครับ ใช่ครับส่วนมากก็คือดีหมดอาจจะมีเป็นแบบเจออ่าอ่านแล้วมันแปลกๆบ้างแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาด้านสุขภาพอะไรครับผม
คุณหมอใจดีไหมคะแอบถามหน่อย
<laughs> ใจดีอยู่แล้วครับ
กลัวโดนดุค่ะ
ไม่ไม่ดุครับเราบริการอย่างเป็นมิตรแล้วก็ใช้ใจในการคุยกับคนไข้ทุกคนครับ <laughs> สวัสดีครับ
หัวใจ โอเคขอบคุณคุณหมอมากนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะก็คือหมอจากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ซึ่งชื่อหมอไต่นะน่ารักมากๆเลยก็ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันจุดฉีดวัคซีนค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆสำนักอนามัยผู้ให้บริการกันนะคะ สวัสดีค่ะ
นางสาวสุริพรตั้งกิตยกวินค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักอนามัยค่ะ เป็นฝ่ายพยาบาล
อ๋อแล้วจุดนี้นี่ให้บริการอะไรบ้าง
เป็นฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ
เป็นวัคซีนของอะไรเหรอคะ
เป็นวัคซีนของอินฟูแวคสี่สายพันธุ์
อ๋อแล้วคุณพี่มือหนักไหมคะฉีดเจ็บไหม
คิดว่าเบานะคะ <laughs> นิดนิดเดียวค่ะ
อ๋อเจ็บนิดเดียวไม่ต้องกลัว ใครที่กลัวเรื่องฉีดยาก็ไม่ต้องกังวลก็มาฉีดฟรีด้วยไหมคะ
ฉีดฟรีค่ะ
อ่าโอเคก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายบอกมือให้กล้องหน่อย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในวันนี้นะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาตรวจสุขภาพฟรีกันได้นะคะ ที่มธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ ช่วงเวลานะคะ แปดนาฬิกาถึง สี่โมงเย็นทุกวันอ่าวันที่ หก นะคะ พฤศจิกายนถึงวันที่
เก้า
พฤศจิกายนค่ะ สี่ วันเท่านั้นนะคะ ใครที่อยู่ละแวกนี้ก็มาตรวจสุขภาพฟรีกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาตรวจสุขภาพฟรีเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ สวัสดีค่ะ